ว้า ดูน้ำครับ น้ำเป็นทะเลแล้วครับ <laughs> ที่บ่อครับผม วันนี้เราก็เทเสริมคันให้จานชูนะครับ เพื่อจะทำการ ดึง slope นะครับ ได้ยืนสบายๆ ถ้าดินขาดก็โกยดินที่เราเทนี่แหละ ไปเสริมครับ มาแล้ว เทวดา <laughs> ต้อมเอ่ยใจเย็นครับ ไม่หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะ มา2 วันแล้วนะ เอาเย็บเย็บ พอพอ
เฟืองท้ายมันหลวมเลย
ฮะ
เฟืองท้ายมันหลวมมันต้องไปตั้งเฟืองท้ายใหม่
เอาอีกแก
ก็ตอนเอามาตอนซื้อมาเราไม่ได้ไปให้ช่างตั้งไง
บอ
มันไม่รู้จะไหวไหมเวลาตอนถอยมาอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถอยมามันเหยียบคลัตช์นะเหยียบคลัตช์ปุ๊บมันจะดังติ๊ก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 แต่ว่าเฟืองท้ายหลวม
โอ้ดูน่วมครับไอ้ตายสิโรบิน เจนิสเจนิส เลยเลยเลย โอ้ อ้าว รถแรงเปล่า ดูความแรงดิอุด GTR ETR มาด้วย พอพอ
คุยตะลุมเลย
ฮะ
คุยตะลุมเลย
โอ้แอร์แล้วเขาไหมยังเย็นเลยไหม
อ่ะโอ้ ได้ที่ไหน
ได้กี่เที่ยวแล้ว
สี่เที่ยวตรงเนี้ย เทยาก
เทดินเด็
เทยากพี่น้อง
แรงขึ้นกว่าเดิมไหม
มาเทตรงนี้แล้วแรงขึ้นมาใช่ไหม
อุด EGR แล้วอ่ะ
โอ้พี่สั่งมาใหม่แล้ว
ก็ ลั่นดีจังเลย สมัครควัน เอ๊ะยุบ มันหนืดครับพี่น้อง ฝนก็จะมา เลยเลยเลย ครับรถเสร็จแล้ว อู้ ให้ตายเถอะโรบิน ทำไมตรงนั้นมันไม่อยู่ฮะ พอพอพอ มาแม่มอดมา 7E ครับ เหยียบเหยียบ ไปไปอย่าไปอย่าไป นี่แก้วแรงจริงๆครับรถแมมมอสครับ แปดเหยียบ คอยฟังเสียงแต่ครับ แม่ดินอย่างนี้สบายเลยครับ ถอยถึงข้างในอ่ะ ไปดันใส่โรงเรียนก็ดินแบบนี้นะครับสบายเลยปูทางแล้วก็รถหกล้อถอยถึงด้วย แน่นดีด้วยครับ ตั้ม ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตดันดินก่อนครับ มาแล้วรถรอรถรอ เสียนนท์ครับ พลัง 8E เหยียบเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย ว้า ดับเลย มันหนืดครับ ดำเลยดำเลย เดี๋ยวดันเข้าไปเอาครับ ยกรอสองข้างเลย เอาดีๆนะหมอตาล มันต้องคอยปาดทางอยู่เรื่อยๆครับอุ้ยปาดทางอยู่เรื่อยๆไปไป ไป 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 เรียบร้อย โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนฝนก็จะมา ห่วย